วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆจัดห้องด้วยมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันดีๆมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า IKEA Place นั่นเองนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับผมที่ใช้ AR เข้ามาช่วยในการประมวลผลในการออกแบบจัดวางสิ่งของเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องของเรานะครับผม โดยวันนี้นะครับผมเราก็จะมาใช้แอปนี้นะครับประยุกต์ใช้ในการจัดห้องเป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับผมไปดูพร้อมกันครับผมไปเลยครับนะครับผมแอปพลิเคชันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับกดเข้ามาเลยครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะมีโต๊ะว่างๆอยู่หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไม่มีเก้าอี้เนาะผมก็จะมา ทำการเลือกกันเลยนะครับโดยที่เข้ามาเมนูนะมันจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับผม ผมจะเลือกเป็นเก้าอี้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเลื่อนมา โอเคนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะให้เราเลือกพื้นที่ที่จะทำการวางนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไปนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ โอเคแล้วก็ขยับได้โอเค นี่นะครับเราก็จะได้เก้าอี้มาแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ต่อไปนะครับผมเราจะหาชั้น วางหนังสือสักหนึ่งอันนะครับผมเราก็เข้าไปที่หมวดหมู่ แล้วก็เลือก ตู้หนังสือนะครับผมผมอยากได้อันเล็กๆกดอันนี้ดูนะฮะโอเคแล้วก็กดแสดงผล AR นะครับ วางไว้ตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็หมุนให้มันตรง ตามที่เราต้องการนะครับ โอเคแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับโอเคเราก็จะได้ชั้นมาแล้วนะครับผมเป็นชั้นวางหนังสือนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นห้องเรียนออนไลน์ของผมนะครับผมจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพื่อนๆคนไหนอาจจะไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นผมก็จะมีเลือกเก้าอี้มานะครับผมเก้าอี้ไม้นะครับให้มันเหมาะกับโต๊ะไม้ของผมแล้วก็เป็นชั้นไม้สีดำนะครับเอาไว้สำหรับวางหนังสือของ เรียนออนไลน์ต่างๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมเพื่อนๆสำหรับแอปพลิเคชัน IKEA Place นะครับผมทุกคนว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าแอปนี้นะครับผมเป็นแอปที่ดีนะครับผมไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับผมทุกคนสามารถออกแบบจินตนาการได้อย่างเต็มที่นะครับเหมาะสำหรับการเรียนรู้เป็นอย่างมากนะครับผม เหมาะสำหรับนักเรียนนะครับผมให้ได้ออกแบบการเรียนรู้เป็นของตัวเองนะครับออกแบบห้องเรียนของตัวเองสร้างสรรค์เกิดการเรียนรู้นะครับผมแบบขนาดของวัตถุนะครับว่าจะสามารถวางพื้นที่ตรงนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็เป็นการคำนวณพื้นที่ด้วยนะครับว่าพอกับพื้นที่ห้องของเราหรือเปล่านะครับผมเป็นการสร้างการเรียนรู้แบบไม่มีขีดจำกัดจริงๆครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาแนะนำแอพพลิเคชัน IKEA Place เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมใน App Store นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ